สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว โครงการรถไฟสายสีส้มนะครับ จากแยก ร่มเกล้าไปบางกะปินะครับ ที่เราเห็นนี่คือสถานีซ่อมบำรุงนะ ที่อยู่ที่แยกร่มเกล้านะครับ โครงการสาย สีส้ม จะเป็นโครงการที่ เริ่มจากแครายมาที่สุวินทวงศ์นะครับ จะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงที่ปัจจุบันที่ทำอยู่ก็คือจาก ศูนย์วัฒนธรรม นะครับที่พระราม 9มาจบที่ ถนนสุวินทวงศ์นะครับเลยแยกถนนร่มเกล้าไปหน่อยนึง นะครับ แล้วที่เราเห็นข้างหน้านี่ก็คือ เส้นทางรถไฟสายสีส้มนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างกัน อันนี้คือแยกถนน ร่มเกล้านะครับ สถานีที่เราจะเจอเป็นสถานีแรกนะครับ ก็คือสถานี แยกร่มเกล้านะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ ไทยวัสดุ นะครับผม ตรงที่เราเห็นข้างหน้านี่นะครับ แล้วก็จะมีถนนรถไฟฟ้าโมโนเรลนะฮะสายสีชมพูจากรามอินทรามาตัด ข้ามสะพานข้างหน้าแล้วบรรจบกับสถานี กันตรงนี้นะครับที่เราเห็น นะครับอันนี้คือสถานีแล้วก็จะมีจุดจอดรถ ด้วยนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะวิ่ง มาถึง ผ่านหน้าเคหารามนะครับนี่คือเคหาราม นะครับ ซึ่งถ้าดูภาพรวมแล้ว ส่วนที่เป็น เส้นทางที่เขาทำก็ดูแล้วเสร็จสมบูรณ์นะฮะแต่ว่าระบบรางเราไม่แน่ใจเพราะว่าอยู่ข้างบนเราไม่เห็นนะครับซึ่งดูแล้วเขาก็พยายามที่จะคืนพื้นที่ถนนบางส่วนให้แล้วนะครับที่เห็นนะครับ ถ้าเส้นทางนี้เสร็จเรียบร้อยดีก็น่าจะ อำนวยความสะดวกให้กับ ผู้คนที่อยู่ ฝั่งหนองจอกทางมีนบุรี หรือถนนร่มเกล้านะครับเดินทางเข้าในเมืองสะดวก แล้วสถานีที่เราเห็นข้างหน้านี่นะครับ ก็คือ สถานีเคหะรามนะครับ ก็มีการก่อสร้างไปพอสมควรนะครับ แต่ยังไม่มีการสร้าง ทางขึ้นนะหรือบันไดเพราะอยู่ระหว่างที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เป็น สายรถไฟที่ถือว่าใหญ่นะครับสายนี้เพราะจะมีทั้งที่เป็นอุโมงค์แล้วก็อยู่บนดินนะครับ เดี๋ยวจะอยู่ข้างหน้าเราเลยนะ แล้วข้างหน้าที่เราเห็นนี่ คือเป็นทางข้ามสะพานลอยสวยงามฮะทำเหมือนตีนตะขาบนะครับ ผมว่าจุดนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ได้นะฮะคล้ายๆเป็น แลนด์มาร์คได้เลยนะครับสวยงามมากไม่เคยเห็น ทางรถไฟ สายไหนนะครับที่ทำเป็นลักษณะแบบนี้ คล่อมสะพานเดิมนะครับ ก็ดูแล้วก็สวยงามดีครับ ถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมชมก็สะดวกเนี้ยก็ขับรถมาก็รถไม่ติดนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ยาวก็น่าจะเกือบครึ่งกิโลนะครับ ดูแล้วก็สวยงามดี นะครับผม เดี๋ยวหลังจากนั้นที่เราลงจากสะพานตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเจอสถานี มีนพัฒนานะครับ อยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงหน้าวัด บุญบำเพ็ญใต้นะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะวัด เนี่ยอันนี้คือสถานีมีนพัฒนานะครับ ก็ใหญ่โตดีนะครับผม หลังจากนั้นเราก็วิ่งมาอีกแป๊บหนึ่ง เราก็ จะมาถึงใกล้ๆกับแยก มิสทีนนะครับ แต่ตรงนี้ จะมี โรงพยาบาลนะครับเห็นไหมตึกที่กำลังสร้างอยู่ ซึ่งเขาก็สร้างรอไว้แล้วครับ เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโรงพยาบาล รามคำแหงหรือเปล่านะครับเพราะอยู่ตรงแยก มิสทีนนะครับเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ ก็พอตึกสูงพอสมควรฮะถ้าดูแล้วก็น่าจะ20 กว่าชั้น ได้นะครับ เนี่ยก็คือ โรงพยาบาลที่เขาทำ รอรับ ไว้นะครับ และตรงนี้ที่เราเห็นก็คือ มิสทีนนะครับมิสทีน ตรงนี้ก็คือแยกที่ออกจากมิสทีน มาถนนรามคำแหงนะครับ ตรงที่เราเห็นข้างบนนี่ก็คือทางรถไฟที่ยกข้าม ถนนสายวงแหวนตะวันออกนะครับ เขาจะยกข้าม ถนนไปเลยนะครับก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควร จะเป็นลักษณะนี้นะครับยกข้ามไปเลยนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นนี่นะครับเป็นสถานี สัมมกรนะครับ เป็นสถานี สุดท้ายที่อยู่บนดินนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ทางรถไฟอยู่ใต้ดินนะครับ จะเป็นสถานีที่ไม่ได้อยู่บนรางนะอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นสถานีเดียวที่ไม่ได้อยู่บนรางนะครับอยู่ข้างๆครับ หลังจากนั้น รางรถไฟก็จะ มุดดินไปนะครับก็คือเขาจะทำอุโมงค์ นะเลยจาก ปากทางเข้าหมู่บ้านสัมมกรมาประมาณสัก200 เมตรนะครับ เห็นไหมข้างหน้าก็คือจะเป็น อุโมงค์ที่ เขาเจาะลงไปนะครับ เป็นอุโมงค์ทางอุโมงค์รถไฟที่อยู่ใต้ดินซึ่งจะวิ่งไปที่แยกบางกะปิ ผ่านหน้า มหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วไปเลี้ยว ขวาตรง แยก พระราม 9ไปศูนย์วัฒนธรรมนะครับ นี่นะครับอันนี้คือจุดที่ เส้นทางรถไฟ จะมุดลงดินนะครับ ซึ่งข้างหน้าเราจะไม่เห็นเสานะครับเสา รางรถไฟนะครับ เพราะตอนนี้มันมุดอยู่ในดินนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ มีการขุดเจาะไป ก็พอสมควรแล้วครับก็น่าจะหลายเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือตอนนี้เราวิ่งอยู่บน รางรถไฟสายสีส้มนะครับซึ่งอยู่ข้างใต้เราฮะนี่ ซึ่งข้างใต้นี้ก็ยังมีคนงานทำงานอยู่นะครับก็อาจจะเป็นการ เขาเรียกว่า เก็บความเรียบร้อยนะครับต่างๆซึ่งเราจะไม่เห็นนะครับ นี่ครับอันนี้คือ คนงานที่ เขาทำงานกันเป็นกะนะครับแล้วเขาก็จะมีการ สับเปลี่ยนไป ครับเห็นไหมข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เส้นทางตรงนี้ไปถึงแยกบางกะปิก็น่าจะประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับ ซึ่งจะเป็นอุโมงค์อยู่ใต้ดิน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันลึกเท่าไหร่นะผมว่าก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 10-20 เมตรนะครับจากผิวดินนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นก็คือ น่าจะเป็นสถานีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามีการสร้าง ทางขึ้นสถานีอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเขาก็สร้างกันอยู่ นะครับ นี่จะเป็นสถานีอีกสถานีหนึ่ง ซึ่งข้างใต้ดินก็มีคนงานทำงานอยู่นะครับ ซึ่งเราไม่เห็นนะครับตอนนี้ ครับเรามาถึงหน้าบิ๊กซีนะครับตรงนี้น่าจะเป็นสถานีบ้านม้านะครับ นี่สถานีบ้านม้ากำลังสร้างกันอยู่นะครับสถานีบ้านม้า นะครับ ซึ่งตัวสถานีนี่คืออยู่ใต้ดินนะครับ แล้วเขาก็จะมีการสร้างทางออกมาจากใต้ดิน นะครับ จุดนี้นะครับ เขาก็จะเอาแผ่นเหล็ก มาวางทับบนถนนนะครับ เพราะว่าข้างใต้มีการ ทำสถานีอยู่ นะครับผม แยกที่เราเห็นคือแยกบ้านหมานะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นสะพานนี่คือสะพานแยกข้ามบางกะปินะครับ ที่ มีสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใต้ดิน และเป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีส้มสายสีเหลืองนะครับ ซึ่งอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าเราไปไม่ถึงนะครับวันนี้เราจะ ยูเทิร์นกลับก่อนนะครับแต่เดี๋ยววันหน้าเราจะไปรีวิวดูนะครับว่าเป็นอย่างไร แยกบางกะปิที่ผมบอกว่าเป็นจุดเชื่อมก็คือจะมีรถไฟสายสีเหลืองนะฮะสีเหลืองจากลาดพร้าว ครับแล้วก็วิ่งไปถนนศรีนครินทร์ นะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อก็จะอยู่ ข้างใต้แยก ก็จะมีสายสีส้มที่เรา พูดถึงนะครับก็มาเชื่อมกันอยู่ตรงนั้น นะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวดูนะครับ เรา จะยูเทิร์นกลับตรงนี้ก่อนไปไม่ถึงนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมารีวิวกันนะครับผม นี่คือแยกบ้านม้านะครับขากลับนะครับ ก็จะมีสถานี บ้านม้าอยู่ข้างใต้ถนนนะครับ โดยถนนเขาก็จะใช้แผ่นเหล็กวางทับ เพราะข้างใต้มีการทำงานอยู่นะครับ สถานีนี้ สังเกตง่ายๆก็คือจะมีบิ๊กซี นะครับมีบิ๊กซี นะครับ บิ๊กซีบ้านม้านะฮะ แล้วเขาก็จะมีการสร้างทางขึ้น แบบหน้าบิ๊กซีก็มีนะฮะ และบนถนนในช่วงนี้เราจะไม่เห็น เสา ทางรถไฟฟ้านะครับเพราะว่าเขาทำอยู่ใต้ดิน นะครับผม ตรงช่วงนี้เขาก็จะมีการ กั้นทางนะครับแล้วก็อาจจะมีการทำระบบอยู่ตรงกลาง แต่เราก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันอยู่เพราะมีฉากกั้นอยู่ นะครับแถวๆหน้าพาซิโอ สัมมกรนะครับ ซึ่งสถานีตรงนี้ก็มีอีกสถานีหนึ่งซึ่งจะมีทางขึ้นตรงหน้าพาซิโอเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาทำอยู่ นะครับนี่คือทางขึ้นนะครับในตรงนี้นะครับ และช่วงที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือ บน ทางรถไฟนะครับซึ่งอยู่ใต้ดิน นะครับ แล้ว ทางรถไฟฟ้าใต้ดินที่ว่าก็จะค่อยๆโผล่ขึ้นมาบนถนน ข้างหน้าเรานี่นะครับ ครับก็คือช่วงตรงนี้นะฮะเห็นสะพานลอยข้างหน้าไหมครับ ทางรถไฟก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่ตรงนั้น นะครับ ตรงนี้นะฮะที่ว่ามันโผล่ขึ้นมา เป็น ทาง รถไฟฟ้าลอยฟ้านะครับ แล้วก็เราก็จะมาเจอสถานีสัมมากร นะครับตอนที่ขามา เราก็ได้เห็นผ่านมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ขากลับนะครับเราก็จะมาเห็นสถานีสัมมากรอีกด้านหนึ่ง นะครับ นี่นะครับสถานีสัมภากรที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับก็คือสถานีนี้เป็นสถานีที่ไม่ได้คล่อมอยู่บนรางนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ ก็คืออยู่ฝั่งนี้อยู่ตรงนี้นะ นี่คืออยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่บนรางนะครับ แล้วก็จะมีโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์รามคำแหง มาตั้งใกล้ๆอยู่สถานีสัมภากรนะครับ ช่วงนี้เราจะสังเกตเห็นเสารถไฟฟ้าจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ก็จะ ยังเตี้ยอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเสาไฟฟ้าก็จะสูงขึ้นเพราะว่าต้องทำสูงเพื่อจะข้าม ถนน สายวงแหวนตะวันออก นะครับ สังเกตไหมฮะช่วงนี้ เสารถไฟฟ้าจะสูงขึ้น เพราะว่าเขาจะยกข้าม ทางวงแหวนตะวันออกนะครับ มันก็เลยทำให้สูง นะครับ สถานีที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ก็คือสถานี มีน พัฒนานะครับ ซึ่งจะอยู่ ตรงหน้าทางเข้าวัด บุญบำเพ็ญใต้นะครับ หรือตลาดเรียมขวัญนะครับ แล้วทางรถไฟก็จะวิ่ง ค่อมสะพานข้ามแยกนะครับ เมื่อกี้เราก็ผ่านมาทีก็คือคล้ายๆเขาทำคล้ายๆเหมือนตีนตะขาบนะครับค่อม สะพานข้ามแยก ครับสวยงามนะครับ ดูแล้วก็แปลกตาดี ผมว่าน่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คได้นะครับถ้าใครอยากจะมาเที่ยวมาเยี่ยมชมก็สามารถ มาดูได้แบบสะดวกเลยนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ขากลับนะครับ ตอนแรกที่เรามานี่คือขาไปบางกะปิแต่ตอนนี้คือขากลับก็คือ เราจะไปที่แยกถนนร่มเกล้านะครับ ตอนนี้เราวิ่ง กลับมา ที่ ใกล้ๆกับแยก ถนนร่มเกล้านะครับ ก็จะมีคอนโดสร้างใหม่ใกล้กับสถานีนะครับ สถานีที่เห็นคือสถานี น่าจะเป็นสถานีร่มเกล้านะครับแล้วก็จะมีถนนไฟฟ้าสายสีชมพูตัด มาเชื่อมตรงจุดนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้คือจุดจอดรถ นะครับหรือว่าซ่อมบำรุงของรถไฟฟ้า สองสายครับสายสีชมพูและสายสีส้มนะครับก็จะมาใช้ร่วมกันอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือถนนร่มเกล้า นะครับ แล้วด้านขวามือเราที่เห็นก็คือ สถานีซ่อมบำรุง รถไฟฟ้า สายสีส้ม และสายสีชมพูนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เห็น อันนี้คือ รถไฟจะต้องการมีการซ่อมบำรุงตามระยะเวลานะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า มาคอยติดตามชมนะครับว่าผลคืบหน้า ของ รถไฟฟ้าสายสีส้มเป็นอย่างไรมาคอยติดตามชมนะครับผม สวัสดีครับ